สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้แก้วค่ะ เห็นบ่คะ <laughs> ปลาร้าบองปลาร้าบองบ่ได้เฮ็ดเองหรอกค่ะ นับไปซื้อมาตั้งแต่ตลาด ไปซื้อมาพี่น้องเอ้ยมันเป็นอืมแจ่วสดเนาะคันคันนับตำเองนี่นับสิกินอยู่ค่ะ แบบว่าปลาร้าตับเองเฮ็ดเองแจ่วสดนะนับสิกินอยู่บัดนี้ ไปซื้อมาจากตลาดค่ะ ก็เลยเอามาคั่วนะคะ เอามาคั่ว <laughs> กินตลบอบอวนค่ะ <laughs> กินตลบอบอวนจนว่าได้ฉีดสเปรย์ลูกซ้ายจมหนาจมหลังจมแปะจมแปดกัน <laughs> มา
คืออะไร
แม่ทำอะไรเหรอสันวะ <laughs> เพิ่นเหม็นหลาย
จริง
มาค่ะผักกับมีอหย่างอยู่ในตู้นับก็เก็บมาค่ะแบบเนี่ยหน่อไม้หมักแข้งหมักเขียผักบุ้งก็เอามาลวกเนาะค่ะผักบุ้งลวกโอ้พี่น้องไข่ต้ม พี่น้องไข่ต้ม เป็นแกมันติดค่ะไข่ต้มโอ้อหย่างกับเฮ็ดบางงามมันแกเป็นกระปูกระปูดผู้หายคือเจ้าของคลิปนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ค่ะไข่ต้มก็ว่าอยู่มันแกะมันคือเนี่ยค่ะ แกะกระปูกระปูดอันมันมันติดค่ะ มันติดมันก็เลยได้เป็นสภาพแบบนี้มันก็เลยบ่ได้งามค่ะ
ขอโทษที่มาสายนะครับ
อ๋อ โอ้ขอโทษ <laughs> เออ
มันมันครูอ่ะ
มา อ่ะ
มันไปโรงเรียน
ไม่เป็นไรหรอกลูกอ่ามาสายมามาสายก็ไม่เป็นไรไม่มาก็ยิ่งจะดีกว่าหนูไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะครับ
อ้าวไม่อยากให้หนูมา
หนูไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะครับ
อ่าโอเควันนี้ไม่รบกวนก็ได้ไม่อยากให้หนูมา
อ๋อ โอเคครับโอโอเคโอเคหนูไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะลูกนะ
เหมือนเหมือนพระเจ้าเหมือนพระเจ้าสั่งบอกกับบอกกับบอกกับผีบอกว่าไม่ให้ออกมามันก็ไม่ออกมารบกวนมนุษย์น่ะมันเหมือน
อ๋อจ่าจ่าจ่าผีอย่าออกมารบกวนมนุษย์โอเค
นั่นแหละหนูดูในช่อง Easy Boy
นี่ค่ะแซ่บอยู่ค่ะเพราะว่าซื้อมาจากตลาดแต่ว่ากับตลาดแถวบ้านเนี่ยค่ะครับเจ้านี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ค่ะเคยซื้อมากินอยู่ค่ะเคยซื้อมากินแล้วเอามาขัวเอามาแข้งกินกับหยังกระแซ่บนะคะมาแข้งนับมัก ผักบุ้งงามหลายค่ะผักบุ้งผักบุ้งทำผักบุ้งพวกน้ำมากลายก็ผักบุ้งสดค่ะผักบุ้งสดกินเจ้าก็ค่อยกินหลายเสพข้าวหลายพี่น้องเสพข้าวหลายตื่น <laughs> ย่างไข่ปิ้งไข่ยังไม่ทั่วไข่พี่น้องเกือบได้ยำหมกจุ่ม <laughs> ย่ำไข่เป็นยาหมกจุ่มเหรอมันก็เละๆหนาเละหลังพี่น้อง เขา เย็นง่ายง่ายเขาก็ได้ อ่ะป้าเข้าใจขึ้นกันค่ะ ผักบุ้งลวกแล้วแซ่บอ่ะ เขาก็ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวก็แข็งแล้ว เขาใส่ตู้ไว้แล้วนับเอามาอุ่นค่ะ มันก็เลยแข็งง่าย มากหลายกินกับแก้วกินกับยังก็สร้างหมกแข็ง <laughs> ก้มหน้าก้มตาจนไม่รู้ว่าสิเว้าหยังแล้ว <laughs> หมดเนี้ยเปล่า อืมรอบนี้จากน้อยนึกขึ้นได้พอดีค่ะ นับเนี่ยผ่านกดกับนับแบบผ่านกดไม่ได้แล้วค่ะ แต่นับยังต้องรุ่นอยู่ค่ะรุ่นเรียนค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> หาทรัพย์หาชั่วโมงแล้วก็ต้องมาหาเรียนอีกพี่น้องเอ้ยนับเมื่อย <laughs> ทั้งผักทั้งเผ็ด ว่าตั้งคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนค่ะ <laughs> มีอย่างก็กินตามนั่นนะคะมีแก้ว แม่กินนับก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแก้วเป็นผักเป็น บ่ได้กินมังสวิรัตินะคะแต่ว่านับบ่ค่อยกินเนื้อกินอหย่างนับบ่ค่อยกินแต่เจ้าผักไหนภาษาบ้านที่แล้วนับกินแต่อาหาร อีสานนับกินอาหารแบบนี้ค่ะ ขันไม่กินขันว่าจำเป็น ขันว่าจำเป็นอาหารไทยอาหารอย่างนับบ่ค่อยกินนะคะทั้งท่านก็เอาซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ